สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในคลิปวันนี้ครับจะเป็นคลิปการสอนนะครับ การใช้การ combine indicator ในการเทรดนะครับ โดยที่ครับก่อนเราจะไปเริ่มในการ combine indicator เนี่ยต้องรู้ก่อนครับว่า indicator นะครับ มีกี่ประเภทครับ โดยที่ indicator นะครับ เราสามารถจำแนกได้เป็น สี่ ประเภทหลักๆครับ ประเภทแรกนะครับก็คือ Trend Indicator ครับ ตามชื่อเลยครับ indicator นี้ครับคือ indicator ที่ใช้วัดเทรนด์ของตลาดครับใช้วัดแนวโน้มว่าตอนนี้เนี่ยราคาครับมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นครับหรือมีแนวโน้มที่จะพุ่งต่ำลง หรือว่าเป็นการออกข้างครับ ซึ่ง Trend Indicator นะครับที่เรานะครับก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างเช่นพวก moving average นะครับเส้น เอส เอ็ม เอ หรือว่า อี เอ็ม เอ หรือนะครับจะเป็นพวก Trend Indicator ที่ advanced หน่อยนะครับ อย่างเช่นพวก Super Trend นะครับ หรือว่า Parabolic เอส เอ อาร์ ต่อมานะครับ indicator ประเภทที่สองนะครับก็คือ Momentum Indicator นั่นเองครับ Momentum เนี่ยก็คือตามตัวนะครับ ใช้วัดความรุนแรงของเทรนด์นะครับ ตอนนี้ราคาเนี่ยมีการพุ่งขึ้นมารุนแรงขนาดไหนครับ ตรงนี้ครับก็จะใช้ Momentum Indicator นะครับในการวัด โดยที่ตัวที่เราจะรู้จักกันหลักๆนะอย่างเช่น อาร์ เอส ไอ ครับ Stochastic หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็เป็น Momentum Indicator Indicator ประเภทต่อมานะครับ ก็คือ Indicator ที่ใช้วัด volatility นะครับ หรือว่าความผันผวน คือในตลาดเนี่ยครับ มันจะมีความผันผวนไม่เท่ากันครับ ถ้าเรานะครับสามารถใช้ประโยชน์จาก indicator พวกนี้นะครับ ระบุได้นะครับว่าช่วงไหนเนี่ยที่ตลาดมีความผันผวนสูงนะครับ แล้วเราสามารถเข้าเทรดในจังหวะที่ถูกจุดนะครับ ตลาดที่มีความผันผวนสูงเนี่ยหมายความว่ามันจะมีการ move นะครับใน range ที่กว้างกว่าตลาดที่มีความผันผวนต่ำนะครับ โทษทีครับ หมายความว่าครับถ้าคุณสามารถจับเทรดที่ถูกต้องได้นะครับ คุณจะสามารถ capture การเทรดนะครับที่ค่อนข้างใหญ่ได้ครับ ที่มี potential สูง นั่นนี่คือข้อดีครับ ของการใช้ volatility indicator indicator ประเภทสุดท้ายนะครับ ก็คือ volume indicator ครับ volume เนี่ยก็คือตามชื่อนะครับ มันใช้วัดว่าปริมาณเงินที่ไหลเข้าแล้วก็ไหลออกในตลาดนะครับ โดยที่ volume indicator ที่เรารู้จักกันอย่างเช่น volume นะครับ หรือว่า money flow index ครับ โดยที่ก่อนที่เราจะไป combine indicator นะครับ indicator ที่ผมพูดมาตะกี้ทั้งหมดนะครับ ต่อให้จะจัดอยู่ในประเภทเดียวกันครับ มันก็ยังมีความแตกต่างกันครับ ที่ทำให้มันเป็นจุดเด่นของแต่ละอันครับ นั้นสิ่งที่เราต้องทำก่อนครับ ก็คือไปศึกษา indicator แต่ละตัวครับ ให้เข้าใจถึงจุดประสงค์ของมันครับ ถึงข้อดีของมันครับ แล้วก็ลักษณะหลาย ๆ อย่างวิธีการคำนวณว่าค่าพวกนี้ออกมาได้ยังไง เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาเข้าในการ confirm ในการ combine indicator นะครับ และที่นี่คือไอเดียครับ เวลาผมจะทำการ combine indicator หลายๆตัวครับ ขั้นแรกนะครับ คือผมต้องการรู้ก่อนครับว่าตลาดตอนนี้ครับมีแนวโน้มยังไงครับ ซึ่งเราก็เห็นได้ชัดเจนครับว่าตอนนี้ตลาดในเทรนขาขึ้นเพราะมันซีรีส์ของ higher high higher low ครับ หรือถ้าใครนะครับจะใช้พวก indicator Trend Indicator ในการวัดก็ได้ครับ เช่นตรงนี้ครับผมอาจจะใช้อ่า อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็ได้ครับในกราฟ daily นะครับ ผมเปิดขึ้นมาครับ ปรับไปที่ สองร้อย เราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตลาดอยู่ในเทรนขาขึ้นใน long term up trend นะครับ นั่นครับ ข้อแรกครับคือผม define แล้วว่าตอนนี้ตลาดในเทรนขาขึ้น นั่นสิ่งที่ผมอยากจะทำครับ คือผมอยากหาจุดเข้าซื้อครับ ทีนี้ครับผมจะใช้ indicator ครับ ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เพราะ เอ็ม เอ ซี ดี ครับจะเป็นตัว confirm ที่บอกผมว่าในจุดตรงนี้ครับ มันจะมีสัญญาณแรงซื้อหรือแรงขายเข้ามาครับ ดูจากการ cross ของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี line กับเส้น signal line ครับ อันนี้คือ setting ของผมนะครับ ผมใช้เป็นอ่าเป็น เอส เอ็ม เอ นะครับ ที่เป็น เอส เอ็ม เอ เนี่ย เพราะว่าถ้าลองปรับเป็น อี เอ็ม เอ ดูนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าอย่างช่วงตรงนี้ครับ มันจะให้ false signal ครับที่สูงกว่านะครับ เพราะว่าเส้นเนี่ยมันจะมีความ sensitive มากกว่า นั้นเส้นมันจะ cross กันไป cross กันมาครับ ซึ่งผมเนี่ยที่อยากจะใช้การ cross ของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี line กับ signal line เนี่ย ถ้าใช้เป็นตัว อี เอ็ม เอ ครับ มันก็จะมี false signal ผมก็เลยปรับเป็น เอส เอ็ม เอ ครับ แล้วก็จะลองดู ซึ่งนี่คือ เอส เอ็ม เอ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ จะเห็นว่า อ่า การ cross กันไป cross กันมาเมื่อกี้นะครับ ก็หายไปแล้ว ทีนี้ครับมาต่อครับ แต่การครับที่เราจะ take position เลยนะครับ จากการแค่การ cross ของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย cross ลงครับ ตามหนังสือ textbook ครับเขาก็บอกให้ขาย cross ขึ้นเขาบอกให้ซื้อครับ แต่ถ้าเราลองมาดูในชีวิตจริงในการเทรดนะครับ ตรงนี้ครับมีการ cross ขึ้นครับ ซื้อใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ราคาก็มีการดิ่งลงมาครับ ถ้าใครเนี่ยตั้ง stop loss ก็น่าจะชน stop loss ไปแล้วนะครับ หรือตรงนี้ครับมันบอกให้ขายใช่ไหมครับ ก็ขายครับ ราคาลงมานิดนึงครับ เสร็จแล้วก็มีการ reverse กลับขึ้นมา นั่นนะครับ คุณเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ ที่สัญญาณเนี่ยมันจะแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทุก indicator ครับ มันจะมี false signal อยู่แล้วครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือการกรอง false signal นี้ออกไปให้ได้มากที่สุดครับ นั่นสิ่งแรกผมอยากจะทำครับ ก็คือการกรอง false signal ออก ซึ่งคุณจะสังเกตได้นะครับว่า false signal พวกนี้ครับ ที่เกิดขึ้นใน เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย มันมักจะเกิดขึ้นครับ เมื่อตลาดครับมีการออกข้างหรือการ form เป็น range นะครับ คุณเห็นว่าในช่วงที่ตลาดครับเป็น trending market แบบนี้นะครับ Cross ตรงนี้ครับ ขายตรงนี้นะครับ ราคาก็ร่วงมาจริงๆครับ ซื้อตรงนี้ครับ ราคาก็พุ่งมาจริงๆครับ นั่นจะเห็นได้ว่า false signal ครับ มักจะเกิดเยอะเมื่อตลาดมีการออกข้างครับ นั้นสิ่งที่ผมต้องทำตอนนี้ครับ ก็คือการกรองการออกข้างออกไปครับ ทีนี้ครับ indicator นะครับ ที่ผมรู้จักนะครับในใช้ในการกรอง range market ก็คือในกรณีนี้ครับผมจะใช้ Williams Alligator นะครับ เมื่อไหร่ครับที่เส้นของ Williams Alligator เนี่ยมีการมาพันกันนะครับ แม้แต่เส้นเดียวนะครับ หมายความว่าจุดนั้นครับ เริ่มจะมีการฟอร์มเป็น range นะครับ นั้นนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะครับ สิ่งผมจะทำก็คือ ผมจะอ่าไม่ take position ณจุดนั้นครับ เช่นตรงนี้ครับ เห็นได้ว่าเส้นสีเขียวกับสีแดงเนี่ยมันพันกันครับ พันไปพันมา ตรงนี้ครับคือสัญญาณของว่าตลาดครับมีการฟอร์มเป็น range นั้นสัญญาณใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ ผมจะ ignore มันทั้งหมดนะครับ แต่ทีนี้ครับผมเป็นคนที่ชอบเทรดกับเทรนด์นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะรอครับก็คือให้สัญญาณเนี่ยมันอ่า support กันครับ เช่นถ้ามันมีการสัญญาณที่มีการ cross ขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเกิดในเทรนขาลงนะครับ หรือว่าเช่นในเทรนขาลงตรงนี้เนี่ย ผมก็จะไม่ทำการ short นะครับ เนื่องจากต่อให้ เอ็ม เอ ซี ดี มันจะชี้ว่าราคาจะจะพุ่งขึ้นก็ตามครับ แต่อย่าลืมว่าเทรนเนี่ยในภาพรวมยังเป็นขาลงอยู่ นั้นผมก็ไม่ควรเสี่ยงที่จะซื้อ แต่ผมก็รู้ครับว่า Williams Williams Alligator ครับเป็น Trend Indicator ที่ใช้ได้ดีก็จริงนะครับ แต่มันเป็น indicator ที่ค่อนข้าง lag ครับ หมายความว่าจุดนี้ครับ ราคาเนี่ยมันลงมาตั้งนานแล้วครับ เส้นของ Alligator เนี่ยเพิ่งจะมา cross กันนะครับ ดังนั้นครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ จริงๆแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็เป็น indicator ที่ค่อนข้าง lag เหมือนกันครับ นั้น lag กับ lag มา combine กันนะครับ มันจะได้ position ที่ช้านะครับ นั้นสิ่งผมจะทำครับก็คือผมใช้ Williams Alligator นะครับ ในการแค่ดู range market เฉยๆครับ indicator ที่ผมจะใช้นะครับ เป็น Trend Indicator ที่ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็คือตัวของใครอาจจะใช้เป็น อี เอ็ม เอ ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้เป็น Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับ นั้นจะเห็นได้ว่าช่วงที่เป็น range นะครับ ก็มีแค่ช่วงประมาณนี้นะครับ นั้นผมจะปิด Williams Alligator ออกไปก่อนครับ จะได้ไม่สับสนกัน ทีนี้ครับคุณจะเห็นว่า Parabolic เอส เอ อาร์ เนี่ยมันดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เป็น indicator ที่ sensitive ขึ้นครับกว่า Williams Alligator ดังนั้นทำให้ผมนะครับ ข้อดีก็คือมันจะทำให้ผมได้สัญญาณที่เยอะกว่าครับ แล้วก็ได้สัญญาณที่เร็วกว่านะครับ ดังนั้นผมก็จะไม่เข้า late ที่นี้ครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ครับ strategy ของเราก็คือ ขั้นแรกครับดู alligator นะครับ alligator นะครับเรียงกันเป็นขาขึ้นนะครับ นั้นตรงนี้ครับ คือตลาดที่ผมอยากซื้อนะครับ และเป็นตลาดที่ผมอยากจะใช้สัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ผมปิดไปก่อนครับ มันจะได้ตามไม่ลาย สิ่งที่เรารอดูครับก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี มีการ cross ขึ้นนะครับ ผมอาจจะปิดตัว histogram ไปนะครับ มันจะได้ดูง่ายขึ้นหน่อย เอ็ม เอ ซี ดี cross ขึ้นนะครับ พร้อมกับการที่ parabolic S A R เนี่ยอยู่ข้างใต้ราคานะครับ หรือ indicate ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย ผมก็จะเข้าซื้อครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ เห็นว่า signal ครับ มันอาชี้ไปทางเดียวกันพอดีนะครับ นั้นตรงนี้คือจุดที่ผมอาจจะเข้าซื้อครับ แล้วก็ขี่เทรนขึ้นไปครับ หรือว่าอย่างเช่นจุดนี้นะครับ อ่า เอ็ม เอ ซี ดี cross ขึ้นพร้อมกับ parabolic S A R เนี่ย อยู่ข้างใต้เส้นหลังราคาพอดีครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะซื้อ แต่นี้ครับคือตัวอย่างครับของ signal ที่มันไม่อ่าไปทางเดียวกันนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี cross ขึ้นก็จริงครับ แต่กลับกันครับคือ parabolic S A R เนี่ย อย่างเช่นตรงนี้นะครับ signal เนี่ยมันไม่ไปทางเดียวกันครับ เอ็ม เอ ซี ดี cross ขึ้นนะครับ แต่คุณเห็นว่า parabolic S A R นะครับ ยังจุดอยู่ด้านบนอยู่ครับ บอกว่าตรงนี้เป็นเทรนขาลงนะครับ ดังนั้นเราอย่าเพิ่ง take position นะครับ เรารอไปก่อนครับ จนกว่าจุดนะครับ จะลงมาอยู่ข้างใต้ของราคานะครับผมบอกเป็นเทรนขาขึ้น ตรงนี้ครับคือจุดที่เราอยากจะ take position นะครับ ซึ่งนี้ครับเป็นแค่การหาจุดเข้านะครับ ส่วนการหาจุดขายเนี่ยก็ลองไปใช้หาหา strategy ในการหาจุดขายดูนะครับ อย่างเช่น อาจจะ reference อาจจะขายเมื่อราคาเนี่ยเข้าเส้นแนวต้านนะครับ หรือจะขายครับเมื่ออ่า signal ครับมันมีการกลับข้างกันครับ ซึ่งก็แล้วแต่คนครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นจุดที่เราต้องมาพูดกันต่อนะครับ ก็คือ พอเรานะครับได้ strategy ออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำครับก็คือการเอามันไป back test กับสินทรัพย์ที่เราจะเทรดนะครับ เช่นในกรณีเป็น Bitcoin เนี่ย ผมก็จะเอา signal ต่างๆครับ อาจจะตั้งแต่ปีตรงนี้ครับ แล้วก็ back test มาเรื่อยๆครับ แล้วเราก็อาจจะใช้เป็น Excel ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Excel เช่นตรงนี้ครับก็เป็น Excel เป็นสคริปต์ Excel ง่ายๆนะครับ สมมุติผมมี Capital อยู่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ผมอาจจะใช้ leverage คูณสัก สมมุติผมเล่นนะครับ ก็คงที่ก็คือคูณ ห้า แล้วกันครับ budget ของผมนะครับก็คือเวลาเปอร์เซ็นต์ในการลงแต่ละแต่ละอ่า position นะครับ ผมอาจจะลงแค่อ่าอาจจะลงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับของ position นะครับ จริง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็อาจจะค่อนข้างเยอะไปหน่อยครับ แต่นี้เป็นแค่ตัวอย่าง โทษทีครับช่องนี้มันต้องกรอกเป็น ศูนย์จุดนะครับ เช่นถ้า ศูนย์จุดห้า ก็เป็น ห้าสิบ budget เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันตรงนี้ครับ อ่า มันคือ ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ เพราะว่าผมจะลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีละ position นี้ตัวอย่างเฉยๆนะครับ จริงแล้วเนี่ยก็ไป อ่าทำการบ้านเรื่อง การบริหารความเสี่ยงของแต่ละคนมาเองนะครับ leverage ห้า นะครับ ก็คือผมก็ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่ได้นะครับ เวลาผม back test เนี่ย ผมก็จะวัดนะครับ อย่างเช่น อ่า position ตรง อาจจะตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่ยอดใช่ไหมครับ มีการ cross ลง indicator ผมก็เรียงรายกัน สมมุติ TradingView ครับ มันก็จะมี tool นี้ครับ ชื่อว่า short ที่ผม short ตรงนี้นะครับ แล้วก็ stop loss เนี่ยอาจจะอยู่ เหนือขึ้นมากว่า parabolic S A R ครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ parabolic S A R เนี่ยมีการกลับผมก็อยากจะปิด position นะครับ target เนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ parabolic S A R ด้านล่างตรงนี้ครับ นั้นตรงนี้ครับ เทรดตรงนี้ครับ มีการ hit อ่า take profit นะครับ ผมก็ดูว่าผมได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่น ตรงนี้อาจจะได้มา ยี่สิบห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมก็ใส่เข้าไปครับว่าเป็น ยี่สิบห้า จุดหกหนึ่ง นั่นครับผมได้ profit มา หกร้อยสี่สิบ เหรียญครับ ด้วย leverage ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้สูตรคำนวณนะครับ นั้น capital ของผมครับก็เป็น หนึ่งพัน ครับ บวกอ่า profit เข้าไปครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสคริปต์ง่ายๆนะครับ ใครจะลองไปสร้างตัวเองก็ ลองดูนะครับ แล้วก็ back test กันครับ ครบ หนึ่งร้อย รอบนะครับ เราก็สามารถเอาผลนะครับที่ได้ครับ ในช่องนี้เนี่ย ที่เป็นเงินรวมครับ ว่าสุดท้ายเนี่ยเราเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วกำไรหรือ profit ครับ เอามาคำนวณครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ มันมี win กี่ครั้งครับ มี lose กี่ครั้งครับ คำนวณเป็น win rate ออกมา แล้วคำนวณว่าในการ lose ครับ เรา lose ต่อกันเยอะหรือเปล่าครับ อะไรแบบนี้ครับ นั้นเราจะคำนวณสร้างเป็น data ออกมาได้ครับ เราก็อาจจะ compare ตรงนี้ครับกับ strategy อื่นๆนะครับ แล้วเราก็หาตัวที่มี win rate เยอะที่สุดครับ แล้วก็ตัวที่เราคิดว่ามันดีที่สุดในการเทรด มานั่งเทรดครับ ซึ่งตรงนี้ครับคือตัวอย่างครับของการเป็นการใช้ System Trader นะครับ แล้วก็การ combine indicator ในการเทรด ของตัวเองครับ ซึ่งจริงๆนะครับ ถ้าใครเนี่ยไม่อยากมาทางนั่งทำในส่วนของ Excel นี่เองครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็จะมี คนที่เขาคิด strategy ที่ดีๆ แล้วเขาไป back test เอาผลลัพธ์ให้เราดูอยู่แล้วนะครับ เราจะไป copy พวก วิธีพวกนั้นมาแล้วก็มาใช้ในการเทรดของตัวเองก็ได้ครับ แต่ถ้าผมแนะนำครับก็คือ เวลาเขา back test ครับเขาก็ back test ในกราฟของเขานะครับ ซึ่งครับเขาอาจจะ back test ในยูโร ยู เอส ดอลลาร์ครับ แต่อย่าลืมว่าสินทรัพย์แต่ละตัวนะครับ มันก็จะมี ความผันผวนอะไรต่างๆนานาที่ไม่เท่ากันนะครับ นั้นถ้าผมแนะนำให้ดีที่สุดเนี่ยคือเราลองมา backtest เองดีกว่าครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ในทุกวันนะครับ